สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VlogFromHome นะครับ อันนี้จะเป็น อี พี ศูนย์นะ เพราะว่าวันนี้เราจะเดินทางไปขนคอมนะครับที่ออฟฟิศก็คือช่วงนี้โควิดมันหนักมาก ก็เลยออฟฟิศให้พนักงานเนี่ย work from home คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ เนี่ยสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนเมษายนนี้ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ แล้วไปเจอกันที่ออฟฟิศเลยแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย ก็ตอนนี้แวะมาเก็บของที่หอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ยี่สิบสี่ นี้ต้องย้ายของไปคอนโดแล้ว ก็เดี๋ยวไปเก็บอ่า คอมต่อ ไปยกคอมต่อที่ออฟฟิศไปละ บ๊ายบาย ตอนนี้ถึงออฟฟิศแล้วนะฮะ นั่น โอ้จ้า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 ไหนวะ นี่ โอ้ไม่โฟกัสด้วย อะไรวะเนี่ย นั่นนะฮะออฟฟิศเดี๋ยวเราจะเข้าไปขนคอมก่อน ไป ก็เดี๋ยวจะแบกคอมแล้วนะ เดี๋ยวจะถ่าย timelapse ตอนถอดแล้วกัน ไปดูใน timelapse กันเลย ไป ตอนนี้เคลียร์โต๊ะเรียบร้อย เกลี้ยง โอเค เดี๋ยวขนเข้ารถแล้ว เพราะว่าข้างนอกฝนมันจะตก ไป โอเค ก็ ขนของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ นี่ ของอยู่ข้างหลังหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับละ เพราะว่าดูจากท้องฟ้าดิ ฝนกำลังมา ไปเจอกันตอนประกอบคอมเลยแล้วกัน บ๊ายบาย เขย่าเจ้าเหรอ เจ้าเขย่าเลยเอาอะไรดี ก็สวัสดีตอนเย็นนะทุกคน ก็แบกคอมมายังไม่ได้จัดเลย เดี๋ยวขอตัวไปจัดแป๊บหนึ่งนะ เจอกัน จัดคอมเสร็จแล้ว ก็ มีแค่นี้แหละสำหรับ VlogFromHome อี พี ศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เริ่มงานวันแรกก็น่าจะตัดงานทั้งวัน ก็ มีแค่นี้แหละ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย ฝันดี